สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของงานวิจัยของภูมิคุ้มกันให้สมดุลจะเป็นยังไงนั้นนะคะไปติดตามชมกันได้เลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเป็นปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมค่ะหรือว่าข้ออักเสบนะคะซึ่งเป็นกันเยอะมากๆนะคะปัจจุบันในผู้สูงอายุนะคะตอนนี้ปานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะแล้วก็ท่านเป็นประธานกรรมการและก็กรรมการบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า แอปโก้ นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะว่าในปัจจุบันประชากรไทยเป็นโรคนี้กันเยอะไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องอายุห้าสิบขึ้น
อืมผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
แต่อายุผู้สูงอายุนะครับหลังจากปรับเปลี่ยนฮอร์โมนแล้ว
ค่ะ
ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของคนที่ผู้หญิงอายุห้าสิบอ่ะ
อืม
เพราะเราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆพ่อแม่เราพี่น้องเราอายุเยอะแล้วก็จะบ่นว่าเออครับ
อืม คืออาการก็จะปวดเข่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
คนที่ไม่เคยปวดอาจจะไม่รู้ว่ามันทรมานขนาดไหน
อืมค่ะ
แต่จากที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าเมื่อเราทำให้ท่านเหล่านี้อาการหายไปโอ้ทำบุญเยอะมากเลย
อืม
นะฮะรู้สึกดีใจมากเขาเข้ามาแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
นะขอบคุณเรามันก็เลยทำให้เกิดกำลังใจต่อไปว่าถ้าเราได้มีโอกาสที่จะพูดถึงงานวิจัยของเราได้ให้กว้างขวางขึ้น
ค่ะ
เราก็จะมีโอกาสได้ช่วยคนมากขึ้นนะครับภาวะหนึ่งมันไม่สร้างเลยมีแต่เสื่อมนะครับข้อเข่าก็เหมือนกันนะข้อเข่าเราดูรูปภาพตรงนี้นะครับข้อนี่คือภาพของเข่านะฮะทางด้านซ้ายและขวานะฮะและที่ดูที่รูปทางขวาแล้วกันนะครับที่มีชี้นี่นะฮะที่ที่อักษรชี้อักษรชี้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าข้างขวาเนี่ยด้านหนึ่งจะมีกระดูกสองชิ้นน่ะมันติดกัน
อืม
ทุกๆข้อในร่างกายของเราจะมีกระดูกสองชิ้นเคลื่อนไหวแล้วก็เสียดสีกันอยู่
ค่ะ
แต่ในทุกๆข้อมันที่กระดูกสองชิ้นก็จะมีผิวข้อหรือที่เรียกว่ากระดูกอ่อนป้องกันการขัดเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีจนกระทั่งอักเสบนะครับทีนี้เมื่ออายุมากขึ้นหรือใช้งานมากขึ้นกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อมันสึกไป
อืม ค่ะ ค่ะ
สึกไปกระดูกมันก็ชิดกันเข้ามันชิดกันเข้าเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็ขัดกันมันก็เกิดการอักเสบนะครับงั้นเราจะทำอย่างไร
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำในกรณีอย่างนี้นะฮะเพื่อให้เขาหายเจ็บก็คือประการแรกทีเดียวลดอาการอักเสบนะลดอาการอักเสบ แล้วก็สอง สร้างผิวข้อนั้นขึ้นมาใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่จะลดอาการอักเสบหรือลดอาการปวดเขาก็ใช้ยากัน
อืม
ยาต้านการอักเสบนะฮะยาลดยาลดปวด
ค่ะ
แต่พอใช้ไปเนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ
มันก็เหมือนกับแค่รักษาอาการปวดทั่วไปอะไรชั่วคราว
ชั่วคราวครับครับ
เหมือนเราทานยาแก้ปวดอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ การที่จะสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ยังไม่มีปรากฏชัดเจนว่าสามารถทำได้ด้วยยาแผนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แต่เรามีวิธีการที่ทำอย่างนั้นได้ ถ้าหากว่าเราทราบว่าอาการเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจาก ภาวะในร่างกายของเรา เข้าสู่ภาวะที่ไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
เมื่อเราเมื่อกี้เราพูดถึงอายุเยอะนะฮะ
ค่ะ
พออายุเยอะแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างสารที่ทำให้เกิดความเสื่อม ความเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ กรณีนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเริ่มทำงานเยอะเกินไปหลั่งสารเยอะเกินไป กรณีที่ข้อเข่ามันเจ็บนะฮะมีการทำลายมวลกระดูกโดยเฉพาะกระดูกอ่อนนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นจากที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
สารที่หลั่งเยอะเกินไปตรงนี้ก็มีสารสามตัว ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์คินหก แล้วก็อินเทอร์คินสิบเจ็ด เป็นที่รู้กันในของนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่า สารทั้งสามตัวเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเมื่อมันลดลงอาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงได้นะครับจากการที่เราใช้สารสกัดจากมังคุด งาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก เฉพาะ องค์ประกอบที่สามารถทำงานกับเม็ดเลือดขาว ให้ไปปรับการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะเข้ามาแล้วก็ใช้กับ ผู้มีปัญหามันทำหน้าที่อย่างไรนะครับ คนที่มีปัญหาที่บอกว่ามีการ หลั่งสารสามตัวนี้เยอะเกินไป
ค่ะ
เราก็มีการใช้สูตรสูตรหนึ่งนะฮะผสมกันแล้วทดสอบ ในกลุ่มอาสาสมัครนะครับที่ที่ไม่มีไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าใช้แคปซูลแป้ง
ค่ะ
เป็นตัวควบคุมนะฮะเราจะพบว่าสารสามตัวเนี่ย
ค่ะ
ระดับมันควรจะเป็น มาตรฐานอย่างนี้นะครับ แคปซูลที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ทดสอบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยนะครับเพราะเมื่อเราวัดไปเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็วัดดูว่าสารเหล่านี้มันมีมากน้อยอย่างไรเราก็พบว่าหลังจากวันที่สิบห้า
อืม
ตัวแรก มันเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ
ครับเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
ค่ะ
ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สารซึ่งเป็นต้นตอของปัญหา
ค่ะ
มันลดลงไปอย่างเนี้ย
อืม
อาการมันจะดีขึ้นไหม
อืมค่ะ
นะครับนี่คือการใช้หลักของวิทยาการภูมิคุ้มกัน ในการช่วย ปรับระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหา แล้วมันก็ไปแค่ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว ไม่ใช่เป็นยาแก้ปวดแล้วข้อมูลที่บอกว่าไอสารสามตัวเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูก ผมก็ไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขายืนยันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันไปเคาะดูอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีการยืนยันชัดเจนนะครับ
อืม
ทำไมพอใช้ไปแล้วเขาไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกเลยทำไมหรือก็บอกว่าหายปวดหายปวดแค่นั้นแล้วไหนบอกว่ามันเสียดสีกันนะมันก็ยังเสียดสีกันตลอดใช่ไหม ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้ามาในแคปซูลเนี่ยคือสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก องค์ประกอบที่ใส่เข้าไปนั่นนะมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน สร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคอลลาเจนชนิดที่สองนะซึ่งก็คือกระดูกอ่อนนั่นเอง
อืม อืม
ขึ้นมาระหว่าง ข้อตรงนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้การเสียดสีเนี่ยมันลดลงไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจ ทันที่เราใช้แคปซูลมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นแล้ว สร้างไปนานๆมันก็ ไอการเสียดสีกันมันก็ลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้นานขึ้นกระดูกอ่อนนั้นก็สร้างมากขึ้นมากขึ้นแล้วพาวัดเลือด ของคนที่ใช้แคปซูลนี้เช้าสองแคปซูลเย็นสองแคปซูลนะครับแล้วงานวิจัยของเราก็บอกว่าสิบห้าวันนะตรวจเลือดออกมาแล้วไอสารที่มีปัญหาเนี่ยมันลดลงครับ
อืมตามข้อต่างๆในร่างกายก็คือใช้หลักการเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่หลักการเดียวกันคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะฮะคนที่เป็นไหล่ติดไหล่ไหล่ปวดข้อปวดนะ
ค่ะ ค่ะ
อาการเดียวกัน
อ๋อเหมือนกันหมดเลยไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่ข้อเข่าอย่างเดียวอ๋อ
นะเหมือนกันหมด ครับ กระดูกทับเส้นก็ใช้เวลานานหน่อยนะ
ค่ะ
ก็มากกว่าสักอีก ข้อเข่านี่ใช้เวลารวดเร็วมาก
ค่ะ
กระดูกทับเส้นก็ใช้ใช้นานหน่อยนะใช้นานกว่านั้นนิดนึงแต่ที่ผ่านมาก็คือเราก็ได้ช่วยคนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ต้องเรียนว่าจากการที่เรา ช่วยคนที่มีอาการเหล่านี้จำนวนมาก เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจนับวันนับวันจะมีคน เข้ามาก็ขอบคุณเรามากขึ้นมากขึ้น ผมก็คิดว่านี่เป็นอีก สูตรหนึ่งนะ ที่เรากำลังใช้ช่วยชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย นะฮะแล้วขณะนี้ ก็เริ่มมีการนำออกสู่ต่างประเทศนะครับ
อืม
เราก็คิดว่านอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยแล้ว อาจจะมีโอกาสช่วยยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะ
เศรษฐกิจไทย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลปัญหาสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะต่อไปค่ะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งงานวิจัยของอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือเรื่องของดวงตาเสื่อมค่ะไม่ว่าจะเป็นวุ้นตาเสื่อมหรือว่าจอประสาทตาเสื่อมนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ